ชิมค่ะ ทุกคน คือมันฉ่ำมากอ่ะใครจะชิมก็มาชิมนะเล็กอยากชิมก็เข้ากล้องได้นะขอได้คอนเทนต์นะ อร่อย มันจะทันไลฟ์สดไหมเนี่ย
ไม่ทันมั้ง
ทุกคน บอกแล้วว่ารวย เจอกันในไลฟ์ค่ะทุกคน ล้นอ่ะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีนะคะคืนนี้พี่จะเอาไปลงใน YouTube ด้วยไงงั้นขอหน้าจอก่อนได้ไหม ขอหน้าจอฉ่ำๆก่อนได้ไหมสวัสดีค่ะสวัสดีจ้ะสวัสดีทุกคนขอหน้าจอให้หน่อย เดี๋ยวกินตรงที่พริก ทุกคนมันแบบ ฉ่ำๆ เด้งมากเด้งมากเดี๋ยว แบบฉ่ำๆฉ่ำๆ ทุกคนจ๋า คือนั่งเฝ้านะเนี่ย นั่งเฝ้าอยู่นาน นั่งเฝ้าอยู่นานมาก ตั้งแต่ทำคลิปอะ ทำคลิปเสร็จก็นั่งรอเวลาที่จะไลฟ์ โอ้ยชีวิตนะเนี่ยชีวิตของยูทูบเบอร์ ชีวิตของติ๊กต็อกเกอร์ กลืนน้ำลายแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วนะ มาทันไม่ทันก็ไม่รู้แล้วนะ โอเคไหม ทันไม่ทันไม่รู้แล้วนะ ทุกคน เดี๋ยวให้ดูนะ คือน้ำเนี่ยเป็นน้ำปลาร้าที่พี่ปรุงแบบสูตรพิเศษ เอานะสวัสดี500คนฝากกดหน้าจอให้หน่อยได้ไหมคะ500คน ให้สมกับค่าแซลมอนหน่อย ไม่ไหวแล้วนะไม่รอแล้วนะ ไม่รอแล้วนะขอหน้าจอขอ 25,000 ก่อนขอคนละ1แชร์ ยำอีหยังครับยำแซลมอนค่ะทุกคน ตัวนี้น่าจะสัก300กว่าบาท391 บาท391 บาท เดี๋ยวตอนเย็นก็ต้องไปซื้อมาทำให้ลูกกินอีกนะเพราะว่า มันเหมือนรู้สึกแบบเราทำแล้วลูกไม่ได้กินมันก็แบบสงสารเขาอะเนาะเขาก็ชอบที่บ้านชอบแซลมอนทุกคน ไม่ไหวแล้วนะ กินแล้วนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึงก่อน ฉ่ำๆอย่างนี้เลย ทำยังไงถึงจะเห็นนะ ทำยังไงทุกคนถึงจะเห็นฉันเนี่ย เอาแล้วนะ อร่อยมาก ละมุนลิ้น เนี่ย คือ23มากินแต่แซลมอน แซลมอนเนื้อมันละลายในปาก นึกออกไหม พอไปกินซอยจุ๊มันคนละ feel อะ ก็เลยตกใจตอนที่คายอะ อันนี้อะโวคาโด ไม่ได้กินเขาอะโวคาโดนานแล้ว ซื้อมากินซะหน่อย จะลองกินกับแซลมอนดู ฮะ ทุกคน แซลมอนคือเนื้อฉ่ำมาก แซลมอนต้องเข้าแล้วนะ รีวิวแซลมอนต้องมาแล้วนะ แซลมอนดองกุ้งดองต้องมาแล้วนะ คือแบบทุกคน ไม่ไหวเลย ฉ่ำมาก พริกเยอะๆหน่อย กระเทียม หอม ใครมาไม่ทันซูม ใครมาไม่ทันเสียใจเลยนะ สุดยอดมากเลยทุกคน มีคนถามว่าเดือนนี้ได้เงินถึงแสนยัง วันนี้วันที่3วันนี้วันที่3ต้องหาเงินได้วันละกี่บาทเนี่ย ถึงจะได้แสนอะ เดือนหนึ่งได้ โอ้โห ทุกคน มองเห็นไหมเนี่ย กลัวทุกคนมองไม่เห็นจังเลย เอานะ ช่ำๆมาไม่ทันไม่รู้นะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ประสิทธิ์ครับ เธอหล่อจังเลยประสิทธิ์ เธอหล่อจังเลย ฉันขอให้เธอเต้น อันนั้นเธอเต้นได้ยัง เดี๋ยวฉันจะไปดู ฉันขอให้เธอเต้นน้องอิงฟ้า ถ้าเวลาขออ่ะแล้วทำอ่ะจะได้วิวและช่วงนี้มันเป็นฮอตอยู่กำลังฮอต ถ้าใครที่ทำแบบเกี่ยวกับ duet เพลงอะไร lip sync อะไรเงี้ย ต้องดูเพลงไหนมา จะขึ้น feed ขอบคุณค่ะเอาตายแล้วคุณนาย ดิฉันไม่ได้แคปหน้าจอขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอหัวใจอีกอันหนึ่งได้ไหมจุ๊บแก้มอ่ะ เพิ่งแคปเมื่อกี้จะทันไหมเนี่ย ได้ค่าแซลมอนแล้วเว้ยอะไรของเธอก็ไม่ได้แคปไงเมื่อกี้แทนที่จะบอกอ่ะ <laughs> อยากแคปเขาจะได้รู้ว่าเราอ่ะมีคนรักคือแบบ คลิปของขวัญเนี่ยจริงๆนะจะบอกเลยนะว่ามันคือสำคัญนะคือถ้าเรามีคลิปของขวัญลงอ่ะ มันหมายถึงว่าเราอ่ะมีแฟนคลับมีคนเมตตามีคนรักเราเว้ย มันจะได้แบบ เขาเรียก ไม่รู้อ่ะฉันชอบ บางทีมันก็ไม่ได้อะไรนั่นแหละไม่มีใครสนใจฉันหรอกแต่ฉันก็ดีใจของฉันนี่แหละที่แบบมีคนให้อะไรเงี้ยนึกออกปะ แบบโอ๊ยทุกคนจ๋า กินแล้วนะ ให้ดูเดี๋ยวทางในดูแบบโอ๊ย พริกน้อยไปนะเนี่ยพริกน้อยไปนะเนี่ย คือซื้อพริกมาวันนั้นโลนึงหมดแล้วอะ 3-4 วันเอง กินพริกวันละ3 ขีดประมาณเนี้ย 2-3 ขีด21ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะกดแชร์ให้ด้วยได้ไหมอ่ะ ขอคนละ1แชร์นะ ช่ำๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะได้สบู่ด้วย ฮัลโหลฮัลโหลเจบิว วันนี้ฉันเป็นคนรวยรู้เปล่าฉันกินแซลมอน แต่ซื้อจากตลาดมันถูกนะ ซื้อจากซูเปอร์ มาร์เก็ตเอ่ยชื่อไม่ได้ ผมทำแล้วเดี๋ยวพี่ไปดูแท็กพี่ด้วย อ๋อแท็กอยู่แล้วดิ ช่วยผม หนูว่าขายความหล่อได้ พี่จะบอกว่าหนูว่าขายความหล่อหนูไม่ต้องเอาหน้าใส่หนวดใส่อะไรเลยหน้าสดหน้าของหนูเลย จริง เชื่อพี่ไม่รู้นะกูพูดไปงั้นอะ ตัวกูยังเอาไม่รอดเลย เนี่ย เฮ้ยแต่ทุเรียนก็ได้แสนวิวเหมือนกันนะดีใจมากเลยอะ แต่ไม่สิ อย่างเรามันต้องล้านวิวขึ้นสิวะ สวัสดีเจ๊สวัสดีครับ มาอีกแล้วมา อะโวคาโด ใส่แซลมอนขอบคุณครับ เอ้ยไม่ต้องขอบคุณหรอกคือไม่รู้ว่าที่ฉันพูดเนี่ยมันจะใช้การได้หรือเปล่า <laughs> คือฉันก็ทุกคนเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้หรอกกับ TikTok อะจริงๆ23ว่านะ บางทีเราไม่ได้อะไรมากก็แบบขึ้นฟีดอะไรเงี้ย ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้แต่เรื่องกินนี่ว่ามันอร่อย มีความสุขมากตอนนี้กับการกิน เล็กไม่กินแล้วเหรอ เดี๋ยวต้องตอนเย็นเดี๋ยวต้องทำให้เขาใหม่ โอ้กินคนเดียวเลยนะเนี่ยคอเลสเตอรอลนะ มีใครจะให้ของขวัญอีกไหมจ๊ะ ขอบคุณด้วยนะคะ 1,200 คนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะอุ้ย อยากให้ทุกคนได้กินจังเลยอ่ะ สวัสดีค่ะอันนี้ก็คือใส่ใครอยากดูสูตรยำนะไปดูใน ท้ายคลิปมีในท้ายคลิปให้ ก็คือ23มันจะต้มน้ำปลา เคี่ยวกับน้ำตาลนิดนึงน้ำตาลปี๊บแบบนารีเธอไปไหนมาฉันเพิ่งเห็นเธอนารี กินแล้วนะเอาแล้วนะ ฉ่ำมาก กินแบบมงลงกินแบบมงลงอ่ะ ไม่ไหว อร่อย แซ่บบ่แซ่บ กดติดตามแล้วขอบคุณมากค่ะฝากกดติดตามด้วยนะขอบคุณมากๆเลยค่ะ น่ารักใช่ไหม บอกแล้วว่าเราอ่ะคนน่ารักเธอต้องรักเรามากๆรู้เปล่า เธออย่าหนีไปไหนนะ อยู่ด้วยกันนะ เป่ามนต์เสน่ห์ใส่ นารี เจบิวกินอะไรวันนี้ อันนี้เหรอไม่ถึงโล ประมาณ 2-3 ขีดละมั้ง มันโลเท่าไหร่แซลมอนไม่รู้อะฉันไม่ได้ดูน้ำหนักมันแต่ฉันดูว่ามันก้อนใหญ่พอ อะไรเงี้ยพอดีกินอะ คือจริงๆแซลมอนมันก็คอเลสเตอรอลสูงอยู่นะ โอ้ยสู ไม่ต้องคีบ จะได้เห็นแซลมอนฉัน เช้ากินแกง แต่ของแม่น่าจะแซ่บแซ่บมากเจบิวแซ่บมาก แล้วคือน้ำปลาร้าด้วยนะยำน้ำปลาร้านะเฮ้ยมันดีกว่า เฮ้ยรสชาติมันดีกว่า วาซาบิเยอะเยอะมาก นุ่มลิ้นมากละลายในปากอ่ะ อืม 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 เอาทำอย่างนี้ <laughs> มาจากไหนสวัสดี 1,300 คนด้วย ฝากเคาะหน้าจอฝากกดไลค์กดแชร์นะ เจ๊สอนยำลงคลิป นั่นแหละแค่นั้นแหละ ท้ายคลิปมันจะมียำอยู่ มันจะมีสอนวิธีทำยำอยู่ น้ำยำก็น้ำปลาร้าต้มใส่น้ำตาลปี๊บธรรมดาเนี่ย เนาะ คือเราจะไม่พูดหมดไงให้เจ้าของแบรนด์ปลาลงปลาร้าเขาได้ดู เขาได้มาจ้างฉันรีวิวเลย เนาะ นี่หั่นเองนะ ทีแรกนึกว่าจะไม่เป็นนะ เป็นเฉย ก็คือเอา หนังปลาเนี่ย เราเอามีดแซะๆนิดนึงแล้วก็เอามีดกดแล้วก็ดึงกดดึงกดดึง มาทันบ่ยายทัน แล้วตรงก้างอ่ะ23ก็ใช้คีบหนีบออกแต่ไม่ได้ถ่ายคือมือมันเลอะขี้เกียจแบบวุ่นวายมันไม่มีคนถือกล้องให้อะทุกคน ยาหัวมันเถาะ จริงก็อยากแบบ มี production ดีๆเนาะช่างแม่งอะ เอาใหม่ เดี๋ยวจะได้ แซ่บ หั่นเตาหั่นเตาอันนี้หั่นเตา คือหั่นเองหมดเลยทำเองหมดเลย ไม่คิดว่าตัวเองจะทำเป็นนะ เป็นเฉยว่ะ <laughs> ตั้งแต่มาทำคอนเทนต์อาหารเนี่ยนะเก่งอยู่นะ ไม่คิดว่าตัวเองจะเก่งนะ คือเมื่อก่อนเห็นคนอื่นเขาทำอ่ะนึกว่าเขาแบบ อันนี้23จะบอก23ไปดูช่องพี่พิมพ์นิพายทำนะแล้วก็ทำตามแก คือ23ก็ไปลอกเรียนมา แต่แซ่บแทบสั่นแซ่บแซ่บน้อมแซ่บ ใส่กระเทียมด้วย นะถอยมาหน่อย แซ่บ เล็กกินไหมแซลมอนเนี่ย ถ้าไม่กินเดี๋ยวตอนเย็นไปทำซื้อมาให้ไหม หรือจะเอาซูชิ อ๋อเล็กมันไม่กินปลาดิบนี่หว่า แต่เมื่อเช้าทำไมชิมด้วยอ่ะ ทำคอนเทนต์เหรอ ทำคอนเทนต์ด้วยอย่างเงี้ยเหรอ ฝนตกว่าย่ายบ่ตกแต่ส่งคือสิตก ยำกุ้งสดนะ พรุ่งนี้เด้อ ตะเกียบจาง ตะเกียบจางแบบไหนวะ ไม่ควรกินกระโพงละพาค่ะ เสียรสชาติ อยู่บ้านคอยหนาวบ่ หนาวบ่ อะโวคาโดเขาบอกว่าห้ามกินเยอะใช่ไหม อันนี้ลูกหนึ่งมันก็ไม่เยอะหรอกเนาะลูกเล็กเอง พี่มีพริกไหมกินจะหมดแล้วเนี่ย พริกมัน ก็ใส่เยอะนะ แซ่บ ทันไหมเนี่ยเหลือแค่นี้ อิ่มแล้วเนี่ย แซ่บ อืม อืม ได้หมดได้หมดอ่ะ ได้หมดอ่ะ อืม แซ่บ อืม น่ากิน อ๋ออันนี้ แต่ว่าก็ควรจะกินนะมันเริ่มเลี่ยนแล้วนะตอนนี้ แซลมอนมันมันเยอะ แต่มันอร่อยอ่ะ อืมนี่ก็มันแต่ว่า เล็กทำมาม่าเผื่อแม่หน่อยได้ปะ เราจะอิ่มแล้ววะ อยากกินมาม่า พรุ่งนี้ทำมาม่าดีกว่า ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อืม เดี๋ยวนี้พี่23น่ารักขึ้นเยอะเลยจริงป่ะ อืม จริงเหรอดีใจจังเลยอ่ะ น่ารักใช่ไหม แล้วสวยด้วยป่ะ เฮ้ยทุกคนน่ารักอย่างเดียวไม่ได้ต้องสวยด้วยนะขอบคุณค่ะ ดู พริกฉ่ำๆพริกฉ่ำๆ โอ้ อิ่มกับเป็นอยู่ด้วยล่ะ ผู้ใดเว่าพื้นวะ สวยด้วยครับ <laughs> สปอย ต้อง spoil กันขอบคุณครับน้องฟอส เล็กเอาทิชชู่ มาให้หน่อย เหลืออันเดียวอยู่ในห้องน้ำ ทิชชู่หมด <coughs> บ่มีเวลาไปตลาดมื้อวานกับฝนตก มื้อนี้ก็เสร็จง่ายก็เอามอไซค์ไปแล้ว มื้อเช้าก็ฟ้าวซื้อของฟ้าวๆว่าหยัง เสร็จง่ายมันเอารถไปออกกำลังกาย ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า โอ้เห็นบ่ บ่ได้เว้าเล่นได้อิ่มอีหลี แต่ว่ายังแสบอยู่ ต้องกินผักหน่อยมันเลี่ยน พริกหมด นึกว่าใส่แค่นี้แหละมันสิเผ็ดมันบ่เผ็ดไหม มันเป็นพริกจินดา อ๋อ อันนี้มันต้องกินกับกุ้งน้ำปลา เสียรสชาติ FC ครับโอ้ยขอบคุณครับ ค่ะฝากกดติดตาม23ด้วยนะ พรุ่งนี้เป็นกุ้งแช่น้ำปลาก็ดีเหมือนกันนะ แช่น้ำปลาฉ่ำๆนะใส่กับมะระเนอะ เดี๋ยวโทรไปถามยายลอน ดูใน Google ก็ได้หรอก YouTube ก็ได้หรอก วิธีการทำ23ก็ดูในนั้นแหละ23ก็ทำไม่เป็นหรอกเอาจริงอ่ะ อันนี้ก็ดูจากพี่พิมพ์ริพายมา ทำไมต้องเรียกเขาพี่ เขาเด็กกว่าแต่อยากเรียก เพราะเขาดูยิ่งใหญ่ อิ่มอยู่นะ อิ่มมากเลยนะ ฉันต้องกินกาแฟตบตูดแล้วล่ะ เพราะว่าฉันอิ่มมาก แล้วมันก็เลี่ยนมากตอนนี้ คือจริงฉันไม่ได้กินกาแฟมาหลายวันแล้วนะฉันเลิกกินกาแฟไปนานแล้วนะ ได้4 วันละ คือสังเกตวันนั้นใช่ไหมที่ไลฟ์สดแล้วพี่ง่วงอ่ะ นั่นคือเลิกกาแฟ แล้วกลับมากินอีกมันก็จะ พอเลิก ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เราไม่กินวันนี้เรากินชาก็ได้มีชาร้อนอยู่ อร่อยไหมคะอร่อย แก้เลี่ยน คือจริงมันต้องกินชาเขียว เพราะว่า มันเลี่ยนอยู่นะ ผมกินก๋วยเตี๋ยวอยากกิน เมื่อก่อนฉันก็อยากกินมากนะแซลมอนเนี่ย ก็ได้เจ๊บิวอะเลี้ยงรอบหนึ่ง แซลมอน ไม่หรอกมันเป็นบางวันบางวันก็อยากกินบางวันไม่อยากกิน มันแล้วแต่กระบูนเฮ้า อ๋อคือตอนนี้ฉันเริ่มอิ่มไงฉันเลยมีความรู้สึกว่าอ๋อไม่ได้อยากกินคือกูเริ่มอิ่มค่ะกูไม่ใช่เริ่มอิ่มค่ะกูอิ่มค่ะที่รักค่ะ พี่สาม กินเต็ม ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ได้ค่าแซลมอนแล้วเว้ย กินค่ะ อีกาเหมาะขนาดวะท่าน ขอสามท่านหน่อย แง่งมาไม่ทัน เดี๋ยวไปดูในย้อนหลังใน YouTube เดี๋ยวตามลง บอกหลายรอบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มีปืนด้วยอ่ะ แคปอยู่นะ แคปอยู่นะ ได้เลย ได้เลย ขอบคุณนะคะ ได้ค่าแซลมอน อุ้ยรู้ว่าถ้ากินแซลมอนนะได้ของขวัญแบบนี้นะ กินทุกวันเลย <laughs> โอเค โอเค พรุ่งนี้กินอะไร พรุ่งนี้กินอะไร ตามใจเลย ตามใจเลย ทำท่าจะตอนเจอของขวัญทีเดียว <laughs> ทำไม่ทัน มาไม่ทัน กุ้ง กุ้งเหรอคะ พรุ่งนี้กินกุ้งเหรอ กุ้งแช่น้ำปลานะ ได้ ฉันรวยแล้ว ฉันมีตังค์ซื้อแล้ว ยำกุ้งมะนาว โอเค เนี่ย เขาเปย์ของขวัญมาแล้วเนี่ย ได้แล้วเนี่ย ได้ค่ากุ้งแล้ว เดี๋ยว กุ้งนะ กุ้งแช่น้ำปลา โห เพียบเลย โอเค ได้ กุ้งแช่น้ำปลาขอกันเข้ามาเยอะมาก จัดให้ เดี๋ยวจะเอาพริกขี้หนูมาปั่นเลย ฉ่ำๆเลยแบบ เอาแบบเผ็ดแบบ กระเทียมเป็นกระเทียมเลย โอเคป่ะ เขาจะต้องมีกระเทียมใช่ไหม แล้วก็มีมะระเนาะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่ให้ของขวัญ ขอบคุณทุกคนที่มาดู ขอบคุณที่กดหน้าจอ แล้วก็ สำหรับใครที่หมั่นไส้ที่แบบว่า เพื่ออะไรอะไรเงี้ยนะ บางคนถามแบบเพื่ออะไร เพื่ออะไรเงี้ยนะ เพื่อเงินค่ะที่รัก ร้อนเงิน มันร้อนเงิน เพิ่งคิดคำตอบได้ เพิ่งคิดคำตอบได้ ร้อนเงิน แล้วก็บอกรวยจริงเหรอ จริง ถ้าเทียบจากเมื่อก่อนฉันรวยจริงๆ ตอนเนี้ย เทียบจากฉันเมื่อ2 เดือนที่แล้วฉันรวย ตอนเนี้ย แล้วเมื่อกี้ด้วย เทียบจากเมื่อต้นชั่วโมงกับเมื่อกี้ ฉันรวยแล้ว เพราะฉันได้ของขวัญจ้า ฮัลโหล ฉันได้ค่ากุ้งแล้วจ้ะ กินค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณ100 โอ้ เท่าไหร่เนี่ย 1,200 ขอบคุณนะคะ สุดครับประสัน ไม่ทัน น่ากิน อยากให้กินพริกได้ แต่วันนี้พริกหมดเพราะว่าเส้นใหญ่อะเอารถไปตลาดเอ้ยเอารถไปวิ่งเมื่อเช้าน่ะนางไปออกกำลังกาย ฉันก็ตื่นสายแล้วฉันก็เลยไม่ได้ใช้รถฉันก็เลยไม่ไปตลาด แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะต้องไปซื้อพริกซื้ออะไรมาเตรียมไว้ โอเคไหม กินให้แล้วนะ มาดูตอนกินหมด อานาท คือฉันก็รอไม่ไหวอ่ะแซลมอนมันอร่อยอ่ะจริงๆ พรุ่งนี้มาเร็วๆนะ11 โมงมาเลยนะ เธอเข้าใจไหมตอนที่ฉันทำคลิปน่ะ ตอนที่ฉันลงคลิปมัน10:24 นาที ฉันต้องรออีก1 ชั่วโมงนะเว้ยหรือ40 นาทีนั่งเฝ้าอ่ะน้ำลายไหล โอ้ยเธอนึกออกไหมพอเปิดไลฟ์ปุ๊บกินเลย <laughs> กิน สุดยอด คำสุดท้าย เก็บไว้ก่อนคำสุดท้าย ยานมันเหมือน เล็กชงชาให้แม่หน่อยเล็กข้าวปากอ่ะ
ทำยังเลย
แม่ให้20 บาท
อืม
โอ้ยทุกคน ต้องชงชาแล้วเพราะว่า มาไม่ทันหรอ เอาน้ำเวฟเฉยๆเวฟน้ำให้หน่อย1-2 นาที เอาน้ำใส่แก้วแล้วก็เวฟให้หน่อย
หนูกินข้าวอยู่
น่ารักจุง เล็กกินอะไรอ่ะ มาไม่ทัน กินมาม่าเหรอ
อืม
อยากกินด้วยจัง